สวัสดีนะครับสมาชิกช่องข้าวปั้น วี เอ็น ทุกคนนะครับที่น่ารักกันเลยนะนะครับโอ้ยได้เห็นคอมเมนต์กันแล้วแบบชื่นใจเลยนะครับเอาละวันนี้นะครับผมนะครับเอ่ยปากกันตั้งแต่มาช่วงคลิปนั้นแล้วนะครับช่วงคอรับที่วัดนะนะครับว่าจะมาบอกเคล็ดลับ นะครับการหาแร่นะครับการหา อี เอ็กซ์ นะครับว่าเอ๊ะทำไม อี เอ็กซ์ มันดับยากจังนะครับเดี๋ยว ข้าวปั้น วี เอ็น จะมีคำตอบให้ละกันนะครับอย่าลืมนะครับว่าดวงของท่านผู้เล่นก็ต้องใช้ด้วยเช่นกันนะนะครับแต่ว่ามีโอกาสแน่นอนครับ มีโอกาสแน่นอนนะครับแล้วก็ผู้เล่นหน้าใหม่เลยห้ามพลาดนะครับเดี๋ยวจะมาเฉลยให้นะครับว่า เพียงแค่คุณเนี่ยเดิน quest นะครับคุณอาจมี เสื้อหกลิงก์ใช้แล้วเอ๊ะมันทำยังไงนะครับวันนี้ทุกอย่างมีคำตอบ เริ่มต้นกันเลยนะครับ ผู้เล่นหน้าใหม่ก่อนแล้วกันนะครับเอาใจผู้เล่นเขาหน่อยนะนะครับ เอาละนะครับผู้เล่นหน้าใหม่เลยนะครับที่ติดโคอ่าเป็นโควิดช่วงนี้นะครับแล้วก็อยู่บ้านนะครับ เพราะว่าได้เล่นเกมเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าเกมนี้มันค่อนข้างยากนะครับเนื่องจากว่า detail และรายละเอียดมันเยอะมากๆนะครับ แค่แค่ส่วนส่วนเดียวเนี่ยมันแตกย่อยกันเป็นอีก สองสามหน่อฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะยากมากนะครับฉะนั้นเอาละ ผมจะบอกเคล็ดลับให้ละกันนะครับท่านผู้เล่นหน้าใหม่ทั้งหลายเนี่ยพอเริ่มต้นเลเวลหนึ่งมานะครับคุณจะเกิดที่เกาะเกาะหนึ่งนะครับเกาะที่ไม่ห่างเมืองมากนะครับแต่ว่าคุณต้องฝ่าดงซอมบี้นะครับเราก็ตีบอส ถึงจะเข้ามาเมืองได้นะครับ พอถึงเมืองปุ๊บนะครับคุณจะมีโอกาสได้ใช้เคล็ดลับนี้แล้วนะครับ เอาละนะครับเคล็ดลับนี้นะครับไม่ยากนะครับ เมื่อคุณเนี่ยมีทุนเนี่ยสัก สามสี่ สี่นะครับเพราะว่าตัวบ่มเนี่ยมันค่อนมันราคาไม่แพงเลยนะครับตัวบ่มนี้นะนะครับไม่แพงนะนะครับเอาละตัวบ่มนี้คืออะไรนะครับเมื่อเราใส่กับไอเทมที่เราได้ใช้งานนะครับ เมื่อค่าเนี่ยตามจำนวนนะครับด้านล่างแล้วนะครับคือตัวบ่มเนี้ยต้องค่า สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบเก้า ตัว แล้วจะนะครับย้ำนะครับว่าสุ่มไม่ว่าจะเป็นเสื้อหลบเสื้อเกาะเสื้อโล่พลังตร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 งนี้ใช้ใช้ดวงนะนะครับใช้ดวงเอานะครับแต่คุณจะมีเสื้อหกลิงก์หรือว่าหกเชื่อมได้ใช้ ประมาณคุณเดิน quest เนี่ยนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยคุณ จะได้ละนะครับหกเชื่อมเท่านั้นเองนะ หกเชื่อมเนี้ยถามว่าใส่กับเสื้อขาวอันไหนดีกว่านะครับอย่าลืมนะครับว่าเสื้อขาวเนี่ย เมื่อ tier สูงไปนะครับเมื่อเราเลเวลสูงเยอะขึ้นเสื้อขาวไม่ได้มีการป้องกันหรือเลือดหรืออะไรมากมายนะแต่หกนะครับหกเชื่อมนี้คุณสามารถที่จะ เอา alchemy นะครับ ทำให้เป็นเสื้อ rare นะครับและเอาหินขาวลบสามารถทำให้ออฟตามต้องการได้นี่คือประเด็นสำคัญระหว่างเสื้อขาวกับเสื้อหกเชื่อม นี่คือเทคนิคนะครับที่ผมได้มีเสื้อใช้นะครับตั้งแต่ผมเลเวลแรกๆเลยนะครับเพราะว่า เจอตัวไหนเราฆ่าเราก็ได้เลเวลด้วยนะครับในการทำ quest เลเวลหนึ่งนะครับฉะนั้นยิ่งฆ่าเยอะเลเวลก็ยิ่งได้เยอะเดิน quest บ่อยๆเจอมอนเยอะนะครับหกเชื่อมก็ตกเยอะด้วยเช่นกันนะครับอย่าลืมนะครับว่า C เนี่ยหาค่อนข้างง่ายนะครับตีมอนแป๊บๆเดี๋ยวก็เจอแล้วนะครับแต่ อี เอ็กซ์ ล่ะจะทำยังไงนะครับอ่ะ หมดปัญหาแล้วเนาะหกลิงก์นะครับอ่ะโอเคนะครับ ฝานะครับ ต้องบอกว่าหอยดีกว่านะครับหอยเชลล์พวกนี้นะครับมันทำอะไรได้นะครับผมขออนุญาตเรียกเป็นหอยเชลล์นะนะครับเพราะว่ากิวผมเรียกหอยหอยหอยอย่างเงี้ยหอย currency นะครับหอย map นะครับหอย harbinger นะครับหอยออยอะไรแบบนี้ ถามว่ามันใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างนะครับโอเค ราคาก่อนเอาราคาที่แพงสุดก่อนนะครับราคาที่สุดแพงเนี่ยคือเป็นหอยแมลงนะนะครับมันจะมีแมลงออกมาซึ่งค่อนข้างอันนั้นเนี่ย ผมจะไม่พูดต่างหากเพราะว่ามันไม่มีการสุ่มดวงอะไรหรือว่าได้อะไรเยอะนะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญเลยนะครับนี่คือหอย currency นั่นเองนะนะครับหอย currency เมื่อเราใช้แล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแบบเนี่ยนะครับให้เป็นชนิดของ currency ทั้งหมดห้าแถวแล้วแต่ท่านผู้ชมจะยัดนะนะครับแนะนำให้เป็นห้าแถวซะดีกว่านะครับโอเคเมื่อเราเนี่ย ทำไปแล้วเนี่ยนะครับ ชื่อภาษาไทยนะครับเต็มๆเลยหรือภาษาอังกฤษเนี่ยชื่อว่าเดลิเลียมนะครับมันเหมือนลิเกไปนะครับขออนุญาตเรียกเป็นเดเลียมแทนละกันนะครับเดเลียมเนี่ยในนั้นเนี่ยจะมีจะ หมอกนะครับซึ่งไม่มีระยะเวลาจำกัดนะครับผมเคยทำคลิปให้แล้วเนาะนะครับ แต่ว่าหมอกนั้นเนี่ยนะครับ ยิ่งความบ้าคลั่งเนี่ยนะครับใส่หนึ่งฝักใส่หนึ่งหอยเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณใส่ห้าหอยก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การบ้าคลั่ง monster นะครับไม่ว่าจะเป็น damage เองหรือ เอช พี ของเขาเองหรือค่าเกราะค่าป้องกันของเขาเนี่ยจะสูงมากๆนะครับยิ่งตัวอ้วนๆใน map เนี่ยนะครับ จะโหดมากขึ้นด้วยนะครับแล้วแต่เปอร์เซ็นต์ของที่คุณใส่ของเดเรียมด้วยนะครับฉะนั้น การหาล่ะนะครับหาแบบไหนหายังไงดีนะครับเอาละ นี่คือคำตอบที่เขาปันเอ็นนะครับจะตอบให้เลยแล้วกันนะครับหา map tier หนึ่งไม่เกิน tier สองนะนะครับเพราะว่าความไวในการจบมันจะจบได้เร็วกว่านะครับ ถามว่า drop โอกาส drop map tier สูงกับ tier ต่ำ currency ไหนดีกว่าไม่ map tier ไม่มีความสำคัญใดๆกับ currency ที่ drop นะครับของเดลิเลียมนะนะครับหรือว่าของเดเลียมไม่มีนะครับฉะนั้น tier ต่ำ tier สูงได้เช่นกันทีนี้ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าเมื่อเราใส่แล้วเนี่ยแล้วเราควรทำไงต่อนะครับอนุญาตขออนุญาตนะครับปุ๊บจะใส่เลยนะครับ เห็นไหมครับ currency แล้วสภาวะคลุ้มคลั่งเนี่ยนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ แปดสิบ และหนึ่งร้อยนี่คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาละ ทีนี้ คุณทำไงต่อนะครับ หนึ่งเลยนะครับคุณต้องดูปัจจัยของคุณก่อนนะครับว่า ขาดอะไรไหมนะครับ damage คุณพอไหมนะครับโอ้ tier หนึ่งถ้าคุณไม่พอเนี่ยนะครับอย่าทำแบบนี้นะ นะครับ โอ้ขออภัยด้วยนะครับใคร damage ที่พอ tier หนึ่งเนี่ยนะครับอืมนะครับเล่นเกม Contra ก็ได้นะครับแบบนี้นะนะครับอ่ะ damage พอแล้วโอเคนะครับ ซึ่งอย่าลืมนะครับว่า monster ใน map ก็ยังมีอยู่นะครับฉะนั้น monster ใน map มีเรายังที่จะสามารถ craft ต่อได้ด้วยเอ้าแล้วทำไงล่ะครับ อ่ะผู้เล่นหน้าใหม่ดูนะครับการตีตะปูนะครับ ต้องตีแบบ map ขาวนะมันจะเพิ่มครั้งละห้าแต่ถ้า เป็น map ที่เป็นสีฟ้าหรือสีทองแล้วนะครับ มันจะไม่ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะมันจะได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคจบเนาะนะครับฉะนั้นเราตีตะปูไปเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของหายากให้ drop เพิ่มขึ้นครับ นี่ครับจำนวนคุณภาพ item เห็นไหมครับปุ๊บมาแล้วนะครับให้ครบยี่สิบครับฉะนั้น alchemy ครับขาดไม่ได้เลยนะครับต้องให้เป็น rare นะนะครับเพราะว่าถ้าเป็น magic เนี่ย โอ้มันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ปึ๊บเข้ามานะครับ ระดับ item นะครับสามสิบเอ็ด อืมนะครับอย่าลืมนะครับว่า monster ใน map มีด้วยฉะนั้นคุณต้องดูก่อนนะนะครับว่ามันติดนะครับอิทธิพลอะไรหรือเปล่านะครับผมเคยลง map tier สิบหกนะครับแล้วติด orb นะครับของ hunter โอ้โหงูฉกโคตรมันเลยครับผมนะครับไหนจะหมอกด้วยไหนจะงูด้วยต้องเช็คก่อนนะนะครับว่าติดอิทธิพลอะไรหรือเปล่านะนะครับโอเคเอาละนะครับ damage เราถึงอะไรเราถึงนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ มีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับ นี่ครับแหวนแบบนี้นะนะครับหรือว่าเป็น gem ก็ได้นะนะครับเพิ่ม item นะครับ หายากที่พบขึ้นนะครับถามว่าทำไมล่ะ เพราะว่าในไหน map นะครับใน map เนี่ย Daily Realm มัน drop อยู่แล้วนะครับห้าแถว เพิ่มเพิ่มแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับว่า map ในมอนมีนะครับมอนปกติเนี่ย มันมีอยู่ใน map ซึ่ง Daily Realm เนี่ยจะช่วยการ drop เพิ่มขึ้นด้วยนี่นะครับคือประเด็นสำคัญนะครับที่ถามว่าทำไม อี เอ็กซ์ เนี่ย ลีกนี้จึงหากันง่ายเพราะใช้แบบนี้นะครับการทำ Daily Realm ห้าแถวเป็น currency นะครับโอกาส drop currency ของแต่ละ tier นะครับสูงสุดเนี่ยแล้วแต่การฆ่าของมอนด้วยนะครับอย่างสมมตินะครับ ฆ่ามอนปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบ tier หนึ่งมันจะเด้งออกทันทีเลยนะครับ currency ดึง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 นะครับคุณมีโอกาส แบบนั้นนะจนกว่า map จะหมดนะครับ การหา currency เอาให้ map ต่ำเข้าไว้หนึ่ง map ต่ำเข้าไว้นะครับเพราะว่าการันตีเลยนะครับว่าคุณจบไหวแน่นอนสองนะครับ ให้ map นั้นเนี่ย map เล่นง่ายที่สุดนะครับอย่าง map บีดเนี่ยเป็น map เป็นทางตรงและสว่างนะครับฉะนั้นคุณเห็น monster นะครับมากมายที่กูเข้ามาถ้า map มืดโอกาสที่คุณจะโดนลุมนะครับค่อนข้างสูงฉะนั้นเอา map สว่างเข้าไว้แบบนี้ครับ แล้วก็สุ่มดวงเอาเลยนะครับว่าคุณจะ drop ได้อะไร แบบนี้เองครับง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเช่นกันครับอย่างผมเนี่ย ซื้อมาเนี่ยนะครับอันละ สิบห้า ซี นะครับโอกาสที่จะ drop เอ็กซ์ เนี่ย ค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเชียวนะครับเอ๊ะทำไมล่ะนะครับเพราะว่าผมมีขวดถ้าไม่ตายเท่านั้นเองนะ นะครับผมมีขวดนะครับซึ่งขวดเนี่ยนะครับน้องยืมไปนะนะครับเป็นขวดเมื่อกดแล้วเนี่ยไอเทมหายากเนี่ยมันจะออกมาด้วยนะครับเด้งดึงๆเลยแบบนี้นะครับมันก็เลยแบบ โอกาสสูงนะครับค่อนข้างที่จะสูงเลยนะนะครับอ่ะ เอาละ เดี๋ยววันนี้ผมจะลงให้ดูนะนะครับขวดแม่เสียดายนะครับน้องยืมไปนะแต่ไม่เป็นไรครับ ลองดูกันได้ครับว่ามันจะ drop อะไรนะครับมันจะ drop อะไรบ้างนะครับแล้วก็มันจะดีแค่ไหนนะครับอย่างที่ผมพูดนะนะครับโอเคนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราต้องใส่เซตอซิลินะครับเพื่อเพิ่มโอกาสอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับเรานะครับ ไปนะครับไปดูกันนะครับ map tier ต่ำนะครับถ้าใครลงไม่ไหวเนี่ยบอกเลยครับพลาด นะครับ พลาดมากๆเลยนะครับไป เดี๋ยวเปิดเสียงในเกมนะครับให้ท่านผู้ชมได้ฟังก่อนนะนะครับเอาผมประมาณสัก tier หนึ่ง tier สองพอเนาะนะครับดูดิว่า มันจะ drop อะไรได้บ้างนะแล้วผมจะมาอธิบายทีหลังนะครับ
A worthy opponent.
โอเคนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราฆ่ามอนเนี่ยนะครับมอนค่อนข้างนิ่มนะครับเนื่องจากว่า tier เนี่ยค่อนข้างต่ำนะนะครับการ drop เนี่ยค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะนะครับจนกว่า map เนี่ยจะหมดนะนะครับจะหมด map นะครับแล้วก็ นี่ครับไล่ไล่เก็บของแบบนี้นะครับเอามา ผมว่า ค่อนข้าง work มากนะครับยิ่งคุณลงเป็นปาร์ตี้นะสองคนสามคนนะครับ ของนะครับที่จะ drop เนี่ยนะครับมันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าเป็นปาร์ตี้นะเกินหนึ่งคนนะครับโอเค นะครับคลิปนี้ก็ตอบโจทย์แล้วเนาะ หา เอ็กซ์ นะครับหา ดี วาย เสี่ยงสุ่มแบบไหนนะนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย Daily Realm อีกทีหนึ่งนะครับโอเคเข้าไปที่หน้า นะครับ หา map นะครับหา map ทำยังไงนะครับหา map เลยนะครับปุ๊บขึ้นมานะนะครับเมื่อเราใส่เนี่ยเหมือนเลยเหมือน currency ทุกอย่างนะนะครับปั๊ม map ทำยังไงล่ะนะครับ หา map หนึ่ง map นะให้มัน tier สิบห้า ย้ำอีกครั้งนะครับว่าทำไมต้อง tier สิบห้าเพราะ tier สิบห้ามีโอกาสตกสิบหกด้วย นะครับตกสิบห้าและย้อนหลังคือสิบสอง สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ดไล่ไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นลง map tier สิบห้านะครับ map ไหนนะครับที่มันเป็น map สว่างเหมือนบีด map เมื่อกี้นะนะครับแล้วนะครับประเด็นสำคัญนะครับย้ำอีกครั้ง map ต้องเล่นง่ายนะครับผมเลือก map choice นะครับปุ๊บ แบบนี้ก่อนนะนะครับแล้วไปส่องนะครับถ้าไม่ส่องเนี่ยยัดไม่ได้นะครับปุ๊บหินขาวลบนะนะครับปุ๊บ map สิบห้านะครับเราใส่ไปเลยครับ แต่คุณต้องไหวนะนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยนี่คือการปั๊ม map แล้วคุณจะมีไว้ใช้เนี่ยคุณต้อง ไหวนะ tier สิบห้าเนี่ยนะครับหรือว่าคุณไม่มีเปอร์เนี่ยนะครับคุณก็ใส่ได้ยาวๆเลยนะครับให้มันเหมือนกับ currency แบบเมื่อกี้นะครับ map คุณเนี่ย จะเยอะมากๆนะครับย้ำอีกครั้งย้ำอีกครั้งนะนะครับ map นั้นต้องไม่มีอิทธิพลใดๆนะครับไม่งั้นคุณเนี่ยจะ มหาศาลมากเลยนะครับการมั่วนะครับ มารุมมาตุ้มของ monster นะครับรวมถึงอิทธิพลของ realm ด้วยนะครับ ยิ่งคุณเนี่ยถูก hunter หรือว่างูเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาฉกนะคุณจะร้องกรี๊ดเลยนะครับถ้าคุณไม่เช็คก่อนนะครับย้ำอีกครั้งคุณต้องเช็คก่อนด้วยนะนะครับอ่ะวันนี้อธิบายให้หมดแล้วเนาะการหา item ทำยังไงการปั๊ม map ทำแบบไหน นะครับเสื้อหกลิงก์นะครับตั้งแต่ต้นเกมทำได้ยังไงนะครับนี่ตอบโจทย์ให้แล้วเนาะนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ สงสัยข้อไหนเม้นไว้เลยครับพี่ครับแบบนี้แบบนี้แบบนี้ดีกว่าไหมครับ ผมเปิดนะครับสาธารณะให้กับทุกคนเนี่ยนะครับได้แสดงความคิดเห็นนะครับว่าทำแบบนี้ดีกว่าไหมเพราะบางอย่างผมก็ไม่รู้บางอย่างผมก็รู้แบบนี้นะครับไอ้ที่ผมไม่รู้เนี่ยนะครับมัน ผมจะศึกษาเอาเพิ่มเติมนะคะดีกว่านะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับการหา ดี วาย นะครับก็อย่างที่ผมบอกเองผมบอกนั่นเองนะนะครับตัวบ่มนะครับบ่มเนี่ย เชื่อไหมครับว่าบ่มเนี่ยผมซื้อมาแค่ สี่ C เท่านั้นเองนะ นะครับเมื่อเราฆ่า monster เนี่ยนะครับครบ ตีไปเลยครับ ฆ่าครบ สามหมื่น ตัว เอาละเสื้อ หก แอล drop drop ลงมา เมื่อเราขายที่ เอ็น พี ซี เราจะได้หนึ่ง ดี วาย นะหกเชื่อมนะครับเออหกลิงก์นะนะครับฉะนั้นหกลิงก์เนี่ยเท่ากับหนึ่ง ดี วาย เราจะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับจนกว่า ดี วาย เราจะพอใจ เห็นไหมครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันมี trick เล็กๆน้อยๆที่ท่านผู้ชมไม่รู้นะครับหรือว่ารู้อาจจะรู้แล้วนั่นเองนะนะครับยิ่งเราเนี่ยนะครับลงเดลิเลียมแบบเมื่อกี้นะนะครับแบบหรือว่าแบบนี้นะเดลิเลียมนะนะครับยิ่งตัวบ่มเนี่ยจะถูกใช้งานมากขึ้นเพราะเนื่องจากมอนเนี่ยกระจุกเยอะมากนะครับ นะครับเราก็บ่มฟักไปเลยครับเนี่ยนะครับปุ๊บเข้าไปนะครับแบบนี้นะนะครับมันจะทำให้เราเนี่ย drop ของ item เนี่ยนะครับได้มากขึ้นด้วยและโอกาสที่จะ ตกตามต้องการเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ชัดเจนกันแล้วเนาะนะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับเมื่อกี้ลง map แล้วมัน lag ๆนะครับยังไงต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ก็เลยออกมาซะดีกว่านะนะครับว่าเอ๊ะจะให้จบเลยดีไหมนะครับโอเค ผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีประโยชน์ใดๆนะครับต่อใครสักคนหนึ่งนะครับกดไลค์นิดนึงนะครับกด subscribe ด้วยนะนะครับแล้วก็กดแชร์กันนิดนึงนะครับยังไงจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับไปละ ไปหา currency ต่อบ๊ายบาย